สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาแจ้งวันจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของข้าราชการผู้รับบำนาญปี สองห้าหกแปด ว่ากรมบัญชีกลางเขาวางระบบไว้โอน ให้ข้าราชการบำนาญวันไหนบ้างครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมบัญชีกลางครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะครับ ปฏิทินการจ่ายบำนาญรายเดือนนะครับของผู้รับบำนาญปีพศสองห้าหกแปด เดือนมกราคม สองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เดือนมีนาคม สองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน สองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม ครับ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง ครับ เดือนกันยายน หกแปด วันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคม หกแปด วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ ทั้งหมดก็คือปฏิทินการจ่ายบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ